จากยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เน้นให้ ประเทศเราเนี่ยเพิ่มความมั่นคงทางด้านน้ำ เราเพิ่มผลิตผลทางด้านน้ำจากการใช้น้ำแล้วก็เพิ่มการอนุรักษ์เรื่องทางน้ำเพื่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าได้นะในเชิงวิจัยเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเพื่อให้ตอบโจทย์สามอย่างนี้เราจะต้องมีอะไรบ้างซึ่งสำคัญสำคัญตอนนี้คือว่าหนึ่งในพื้นที่ อี ซี เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นพื้นที่ของการก้าวกระโดดของเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเราจะต้องมีน้ำอย่างมั่นคง อันที่สองพื้นที่ที่เป็นชลประทานซึ่งใช้น้ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยถ้าเขาสามารถจะประหยัดน้ำได้ จำนวนหนึ่งน้ำที่เหลือเราก็สามารถจะมาใช้ในหน้าแล้งหรือเพื่อกิจการอื่นได้ตัวที่สามนี่เป็นเรื่องเขื่อนที่เรามีเขื่อนอยู่ ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่การบริหารเขื่อนเนี่ยถ้าเราทำดีขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจะประหยัดน้ำจากหน้าฝนไปใช้ในหน้าแล้งได้ซึ่งในการวิจัยเนี่ยเราได้ ในกลุ่มแรกเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่เราต้องการโจทย์คือสามเรื่องคือหนึ่งทำยังไงให้เรารู้ว่าน้ำขาดไม่ขาด อันที่สองทำไงให้กระบวนการทางสังคมนี่มาช่วยในการวางแผนน้ำเพื่อลดความขัดแย้งอันที่สามนี่ก็เป็นเรื่องของการไปจัดการน้ำด้านอุปสงค์นะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของอุตสาหกรรมบ้านเรือนหรือภาคบริการเนี่ยถ้าเขาสามารถจะประหยัดน้ำมีน้ำเก็บตัวเองมันก็เป็นลดความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำได้โดยตรงนะส่วนอันที่สามเรื่องของตัวบริหารเขื่อนนี่ก็เป็นเรื่องของการ ทำใส่ข้อมูลเรื่องของการใช้น้ำที่ถูกต้องปริมาณฝนที่ตก ก็มีแหล่งน้ำอื่นๆที่ใช้ไหมก็สามารถจะบริหารเขื่อนให้มีในหน้าฝนได้ประหยัดน้ำมากขึ้น เรื่องกระบวนการวิจัยทั้งหมดเนี่ยเรานอกจากเรื่องในประเด็นแล้วเนี่ยเรายังได้เลือกคนที่เข้ามาร่วมนะว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานทางเทคนิคอาจารย์เองหน่วยงานที่จะได้รับผลประโยชน์หรือผู้ใช้เองเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาร่วมตั้งแต่ต้นเพื่อให้เขามีส่วนร่วมในกระบวนการคิดทำเมื่อได้ผลปุ๊บเนี่ยเขาสามารถจะเอาเนี่ยไปใช้ได้เลยนั้นตัวอย่างที่เราพูดชัดคืออย่าง อี ซี เนี่ยทางโรงงานหลายส่วนหลังจากที่ได้รับการวิจัยไปแล้วสามารถจะทำ สาม อาร์ ไอ โอ ที ได้ประหยัดน้ำได้ระยะยาวเนี่ยหลายโรงก็เริ่มถึงนิคมเองหลายแห่งก็เริ่มเอาแนวคิดมาเพราะว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำแบบปี หกสาม แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าเขาความมั่นคงในเรื่องทางธุรกิจอันนี้หลายส่วนเนี่ยสามารถจะดำเนินการได้เลยจากตัวอย่างที่เราทำส่วนที่สองในเรื่องของเขตชุมชลประทานเองเจ้าหน้าที่กรมชลประทานก็รู้ถึงความสะดวกกลุ่มชาวบ้านเองก็สามารถจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้เนี่ยมาวางแผนการเกษตรเพื่อลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มรายได้จากเกษตรอื่นที่นอกจากข้าวได้ ในการบริหารเขื่อนเนี่ยก็ทางไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าผลิตหรือกรมชลก็สามารถจะเริ่มรู้ว่าเรามีน้ำอื่นที่นอกจากอ่างไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลน้ำจากสระหรือน้ำฝนที่ตกในพื้นที่เขาสามารถจะใช้น้ำพวกนี้ช่วยในการที่จะใช้น้ำในหน้าฝนแล้วน้ำที่เหลือในหน้าแล้งนี่ก็จะมีมากขึ้นได้ทั้งหมดเนี่ยในเวลาเก้าเดือนนี่เราสามารถจะนำกระบวนการวิจัยเอาคนที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันทำให้เขาเห็นผลแล้วก็มีโอกาสไปใช้ต่อใน ในปีต่อไป ซึ่งในระยะที่สองนี่เราก็จะเริ่มขยายผลให้เป็นลักษณะก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานปฏิบัติ และกลุ่มผู้ใช้น้ำต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหลักประกันว่างานวิจัยเราเนี่ยได้มีคนไปใช้ แล้วก็สร้างประโยชน์ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์วิจัยและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีได้ครับ